Spike planted.
เฮ้ย ถูกได้นะคุณ
เฮ้ยเอ็ดเลยไหม
เอ
One enemy remaining.
อตัวเอ็ดเลยปืนข้างบนมีนะคุณ
อยู่นี่
เอ็ดเลยนี่ผมไม่ยิงนะผมยิงนะผมยิงนะ
คุณอาชีขึ้นไปเอาปืนก็ได้นะปืนอยู่ข้างบน มีบันได
สวย ไม่กู้หน่อยเหรอ
นั่นสิ
เนี่ยปืนอยู่ตรงนี้
ไม่มีใครกู้เลยเหรอ
Ace.
เย้ยสว่างกูก็บ้าไปแล้วอีกคน
อยู่ในสาย
ดูให้ไม่
ไม่เป็นไร
ผมขอตัวท้ายได้ไหมผมอยากถือถ้วยบ้างอ่ะ ขอตัวท้ายได้ไหม
ไซเฟอร์70
ขอตัวท้ายได้ป่ะ
พี่ต้องยิง
ไม่มีใครดูสไปเลย
ดูให้หน่อย
One enemy remaining.
ผมขอตัวท้าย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  ขอด้วย
พี่ต้องวิ่งให้ทันพี่ต้องวิ่งให้ทัน
ผมถือถ้วยแล้วพี่
กูอยากถือถ้วยกูอยากถือถ้วย ไอ้เฟรมไอ้ติกเฮีย
ผมบอกแล้วไอ้ปืนนั่นน่ะให้ผมจะไล่กระจก
โอ้ยเกือบตาย
ได้ฮิวทัน
เขาบอกว่าดีที่เขายิงให้ผมทัน
อุ้ยข้างบนครับข้างบนข้างบน
ตัวนั้นปะ
ยิงตัวแบก
ได้
ไม่รู้อะ
ได้
One
แต่กูจะถือถ้วยไงกูจะถือถ้วย
มันอยู่เนี่ยมันติดตรงเนี้ย
ก็ไปหาเอาคุณ ผมไปให้ผมไปให้สวย
ไอ้ป่าอยู่นี่เลย
เย้
โอ้ได้ท้ายสองแล้ว
Player standing.
ต้องติ๊กใช่ไหมพี่นั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยแม่งวิธีเดิม แกพี่ยิงพี่ยิง
Clutch.
เอ้าลุกโดนดิครับ
อะไรเนี่ย
หมดพอดีเหรอ
เมื่อกี้เห็นอะไรเนี่ย
เลน่า
ก็ดูอะไรอยู่
ที่เป็นเพราะ
เลน่าคงร้องแล้ว
กระโดดแม่งเลย